Audio Jungle.
สวัสดีครับ ช่อง SPORT FAN99 นะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้ก็วันที่นะฮะ 21 พฤศจิกายน 2564 เราจะไปที่ฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับเป็นคู่ระหว่างกรานาด้านะเจอเรอัลมาดริดครับคู่นี้แข่ง 4 ทุ่ม 15 นาทีนะครับเคยเจอกันมา 16 เกม ไม่มีเสมอนะ เจ้าบ้านชนะ 1 เกม แล้วก็เป็นมาดริดชนะถึง 15 เกมนะฟอร์มช่วงหลังเรอัลมาดริดครับโอ้โหดูดีเหลือเกินนะ 6 เกมหลังเสมอ 1 ชนะ 5 เลยนะ ส่วนกรานาด้าก็ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ถือว่าฟอร์มใช้ได้นะครับ ผลงานเจอกันมาเป็นมาดริดชนะ 4-1 มาดริดชนะ 2-0 มาดริดชนะ 2-1 มาดริดชนะ 4-2 มาดริดชนะ 4-0 มาดริดชนะ 5-0 นะ <laughs> โอ้โห ชนะทุกเกมไม่เท่าไหร่นะ ยิงเยอะด้วยนะ ยิงแมตช์หนึ่งอ่ะไม่ต่ำกว่า 2 ลูกนะ โอเค วันนี้กดได้เลยนะมาดริดสกอร์สูงนะครับ มาดูราคากันหน่อยคู่นี้เปิดมาสกอร์สูง 3 ลูกนะ ไหลเป็น 2 ลูกครึ่งควบ 3 กดสูงได้เลยมาดริดมาต่อลูกควบนะ หาลูกเดียวพอ หาลูกหนึ่งนะที่มาดริดนะ ถ้าลูกควบให้ลองนะครับ ส่วนราคาเย่าเยือนเจ้าบ้านไหลลงนะ จาก 8.00 เนี่ยไหลลงเหลือ 6.50 นะ ไหลเยอะมากนะคู่นี้ถ้าต่อสักลูกครึ่งลองก็ได้นะกรานาด้าแต่กดสกอร์สูงกันไว้หน่อยนะคิดว่ามีโอกาสโดนยิงสูงนะโอเค ไปดูราคานะคู่นี้กันเลย คู่นี้เปิดมา 3 ราคานะ โอเค 1 ลูกมี แล้วก็ถ้าลองลูกครึ่งเป็น 0.61 ไม่ work นะ ต่อแพง ลองราคาแพงก็ได้น้อยเกินนะฮะคู่นี้มองแล้วครับตามสถิติเรอัลมาดริดเจอกันมาไม่เคยเสมอนะ แล้วก็ 6 เกมหลังชนะหมดเลยนะครับ แล้วเยอะด้วยอ่ะเกิน 2 ลูกนะ คู่นี้ต้องอยู่เรอัลมาดริดแล้วนะฮะ แต่วันนี้ราคาไหลลงทางกรานาด้าเหมือนกันนะ ดูสกอร์สูงก่อน โอเค 2 ลูกครึ่งครบ3ติดไว้หน่อย คู่นี้จัดได้เลยครับมาดริดนะ ต่อ 1 ลูกสกอร์สูงครับ จัดได้เลยครับ ส่วนคู่ที่ 2 ยังอยู่ที่ลาลิก้าสเปนครับเป็นเรอัลโซเซียดาดนะ เจอบาเลนเซีย คู่นี้แข่งตี 3นะ แข่งดึกหน่อยนะ จิ้มไว้ก่อนก็ได้ ตื่นมาดูผลอย่างเดียวเลย <laughs> ก็เคยเจอกันมานะครับ 50 เกมนะ ตั้งแต่ปี 1993 มีเสมอ 15 โซเซียดาดชนะ 15 นะ แล้วเป็นบาเลนเซียชนะ 20 นะ ต้องบอกว่าช่วงหลังโซเซียดาดแม่งฟอร์มดีเหลือเกินนะ บาเลนเซียเป็นทีมที่เมื่อก่อนดังมากนะ ช่วงหลังก็ถือว่ายวบลงนะครับ 6 เกมหลังบาเลนเซียแพ้ 2 เสมอ 3 ชนะเกมเดียวเท่านั้นนะ ส่วนเรอัลโซเซียดาดครับ โอ้โห ไม่แพ้ใครเลยนะ ชนะ 3 เสมอ 3 ถือว่าฟอร์มดีมากนะครับเรอัลโซเซียดาดไม่แพ้นะ 16 เกมล่าสุดแล้วนะฮะ แล้วก็เล่นในบ้านเนี่ย 8 เกมหลังไม่แพ้ใครเลยโซเซียดาดนะ น่าเชียร์เหลือเกินนะครับ ต้องดูราคาต่อรองกันที ถ้าต่อแพงก็ลุ้นรองได้นะ ผลงานเจอมา 2-2 บาเลนเซียชนะ 1-0 โซเซียดาดเปิดบ้านชนะ 3-0 นะ เสมอ 1-1 เสมอ 0-0 แล้วเป็นโซเซียดาดเปิดบ้านแพ้บาเลนเซีย 1-0 ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสกอร์ต่ำหมดเลยนะ มีขาดขาดแค่ 2 เกมเท่านั้นนะครับเนี่ย 3022 นะฮะโอเคกด ลองสกอร์ต่ำก็ได้คู่นี้ใครต่อแรงๆนะ มาดูน้ำคู่นี้กันหน่อยโซเซดัดเจอบาเลนเซียเปิดมาสกอร์สูง2ลูกครึ่งกดต่ำเล่นไงล่ะแล้วก็ราคาเจ้าบ้านเปิดมาครึ่งลูกไหลเป็นครึ่งลูกแล้วครึ่งลูกลองบาเลนเซียก็ได้มี1ลูกด้วยนี่ราคาแบบนี้มี1ลูกนะแต่ไปหาลองบาเลนเซีย1ลูกก็ได้โซเซดัดไหลลงค่อนข้างแรงเลยนะ 1.83 เหลือ 1.65 ไม่งั้นคู่นี้ต่อโซเซดัดครึ่งลูกหรือครึ่งลูกได้ครับราคาไหลขนาดนี้นะไปดูราคากันเลยไปเล่นกันคู่นี้เปิดมา3ราคานะครับเป็น โซเซดัดต่อครึ่งลูก 0.70 เว้ยราคานี้โอเคนะแล้วก็ครึ่งกับลูก 0.87 นะสกอร์สูงอ่ะ สกอร์สูง2ลูกครึ่งกดต่ำได้โอเคคู่นี้จัดได้เลยโซเซดัดนะราคาไหลค่อนข้างแรงมากนะผมจะลองลูกนึงนะแต่ลองไม่ลองละนะที่ว่าชนะไปเลยครับแล้วกดสกอร์ต่ำไม่ได้เลยว่ายิงไม่เยอะนะ500ติดไปหน่อยโอเคคู่นี้จัด โซเซดัดครึ่งลูกสกอร์ต่ำครับลุ้นได้เลยครับนะบอล ลาลิก้าสเปนวันนี้นะครับทีเด็ด2ตัวคู่แรกก็อยู่เรอัลมาดริดนะสวยๆเลยส่วนคู่ที่2เนี่ยก็อยู่เนี่ยโซเซดัดนะครับแล้วก็สกอร์ต่ำนะฮะคิดว่าชนะได้1ลูกนะครับ2ลูกนะก็ถือว่ายังได้สกอร์ต่ำอยู่นะครับจัดได้เลยที่โซเซดัดนะครับแนะนำเว็บดีครับสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจัดกันได้ครับบริการดี24ชั่วโมงฝากถอนภาย1นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกติดไปโนมไว้หน่อยเรามีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจและก็มีหลากหลายราคามากๆนะครับท่านสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจัดกันได้เลยนะครับยังไงนะครับวันนี้ฝากช่องนะครับเป็นกำลังใจและกดไลค์กดแชร์นะครับขอให้ทุกท่านดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยวันนี้ก็สวัสดีครับ